อันนี้เนเปียนรกจักรพรรดิจ้ะฝั่งนั่นเนเปียปากช่องหนึ่งสองสายพันธุ์นี่เขาสิใหญ่เร็ว
ครับ
และพิเศษก็นั่นคือเขาสามารถเฮ็ดเป็นหญ้าหมากได้เขาก็สิปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีฟแล้วก็เนเปียแคะสามสายพันธุ์นี่เหมาะกับการกินสดท่อนพันธุ์ก็คือหญ้าหวานขายดีที่สุดเลยจ้ะ
ครับ หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอลจ้ะพันธุ์นี้สารอาหารสิหลายกว่าหมู่เลยจ้ะโปรตีน
อืม ครับ
ครึ่งปีหลังมานี่คนเริ่มรู้จักเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีฟหลายขึ้นก็สินี่จ้ะประมาณท่อนหนึ่ง20 เซนอันนี้ก็สิได้ 2ท่อนท่อนละ1
อืม
บาทก็สิได้ประมาณ 2 บาท
ครับ สมมุติเอาไปปลูกทางอื่นการเติบโตมันดีขึ้นกันบ่ครับ
มันขึ้นกับสภาพดินกับน้ำน้ำจ้ะและสำคัญคือคันเฮารักษาดีมันเก็บได้เกี่ยวได้เป็น10
ครับ
ปีพุ่นละจ้ะนี่คือข้อดีที่มันชนะพืชอย่างอื่นคันเฮาให้มันกินแบบนี้แล้วจ้ะมันก็สิเกิดการสูญเสียคือมันสะบัดทิ่มแต่ว่าคันเฮาสับให้มันกินมันสิกินได้
ครับ ครับผม ครับ อืม
100% เลยก็สิคลอดประมาณเกือบ20
ครับ
ตัวอยู่จ้ะเฮาก็เลี้ยงควายนำควาย7
ครับ
ตัวจ้ะชีวิตก็คือดีขึ้นนั่นล่ะจ้ะดีขึ้นในแบบว่าเฮาได้เฮ็ดเวียกได้เฮ็ดอีหยังอยู่ในพื้นที่เฮากับครอบครัวเฮากับพี่กับน้องเฮา
ยกแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกเด้อจ้าชื่ออิลีอรณีสำราญลื่นจ้าอยู่บ้านเลขที่ 16 หมู่ที่ 8 ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์จ้าฟาร์มชื่อหยกฟาร์มจ้า คันผู้ใดอยากไอ้นี่อยากมาหาก็ตั้ง GPS มาเลยจ้าหยกฟาร์มกาฬสินธุ์จ้า
ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพี่ยกนะครับพาชมว่าในสวนหรือว่าในฟาร์มเฮาเนี่ยมีการปลูกหญ้าหรือว่ามีการเลี้ยงอิหยังแหน่นะครับเนาะ
จ้ะในฟาร์มเฮาสิปลูกหญ้าขายอยู่5 สายพันธุ์จ้ะกับเลี้ยงงัวแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีควายจ้ะ
ครับ
จ้ะหญ้าสายพันธุ์ที่เฮาเห็นอยู่ข้างหลังนี่จ้ะอันนี้เนเปียนรกจักรพรรดิจ้ะแต่ว่าอยู่ฝั่งนั่นเป็นเนเปียปากช่องหนึ่ง
คือฟังนี่เป็นปากช่อง
สอง ฝั่งนี้เนเปียปากช่องหนึ่งจ้ะ
ครับ
ฝั่งนี้เนเปียนรกจักรพรรดิพวกนี้มันจะต้นคืออ้อยจ้ะแน่เบิ่งมันจะคืออ้อยบางคนเพิ่นขี่รถไก่มาเพิ่นก็สิว่าเอ้าหมู่เจ้าคือปลูกอ้อยแต่ว่าอ้อยหมู่เจ้าคือลำน้อยมันเป็นหญ้าจ้ะหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์แต่ก่อนเขาเจ้าใส่เลี้ยงช้างจ้ะแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็สามารถเลี้ยงได้หมดตั้งแต่จิ้งหรีดปูปลาเป็ดไก่
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าคันสัตว์เล็กเขาก็ตัดตอนมันน้อยคันสัตว์ใหญ่เขาก็ตัดตอนใหญ่ที่เขาปลูกหลักๆก็คือเขาปลูกเพื่อขายให้งัวกับขายให้ควายจ้ะ
ข้อแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี่
สองสายพันธุ์นี่แตกต่างกันอย่างไรติจ้ะสายพันธุ์เนเปียนรกจักรพรรดินี่จ้ะ
ครับ
ใบเขามันจะสีเข้มกว่าแล้วมันจะคันมันสมบูรณ์นี่มันจะใบใหญ่กว่าปากช่องหนึ่งจ้ะและที่สำคัญคือลำต้น
อืม
นี่จ้ะ
ครับ <laughs>
<laughs> นี่จ้ะเปลือกของเนเปียนรกจักรพรรดิเปลือกเขาจะบ่แข็งเท่าปากช่องจ้ะ
อืม ขอเบิ่งไกลๆหน่อยนะครับ ครับผม
เปลือก จ้ะแล้วก็ข้างในนี่จ้ะข้างในเขามันจะอ่อนกว่าปากช่อง
ขนาดป่องนี่ส่ำกันบ่ครับ
ใกล้เคียงกันเลยจ้ะ
ใกล้เคียงกัน
แล้วขนไอ้ นรกจักรพรรดิจะหลายกว่านิดนึงจ้ะแต่ว่าสำคัญคือลำต้นเขามันจะอ่อนกว่าปากช่อง
ครับ
แล้วก็เปลือกจะบ่แข็งทอ
หญ้าประเภทนี้นิยมเอาไปให้สัตว์ชนิดใดครับ
สัตว์ก็คือเฮาก็ให้งัวให้ควายนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าสองสายพันธุ์นี้เขาสิใหญ่เร็ว
ครับ
และพิเศษกว่านั้นคือเขาสามารถเฮ็ดเป็นหญ้าหมักได้ซึ่งปกติเฮาก็เฮ็ดหญ้าหมักขายอยู่แล้วนะจ้ะส่งงัวนมงัวเนื้อแล้วก็ควายคันสายพันธุ์อื่นมันคันเฮ็ดเป็นหญ้าหมักมันความชื้นหลายมันจะมีแต่ใบมันจะเฮ็ดให้เกิดการเน่าเสียเร็วจ้ะแต่ว่าสอง
อ๋อ ครับ ครับ แสดงว่าซุ้มนี้นี่น้ำสิน้อยกว่าฝั่งนี้เห็นบ่ครับน้ำในป่องมันเนี่ย
สูงๆนี่ น้ำในป่องมัน
ครับ
อันนี้
ผมเข้าใจถูกบ่
น้ำในป่องมันก็ใกล้เคียงกันอยู่จ้ะแต่ว่านรกจักรพรรดิอาจสิอวบกว่าปากช่องนิดนึงนั่นล่ะจ้ะ
<laughs> ครับ ครับอันนี้คือแปลงที่ตัดไปแล้ว
อันนี้ตัดไปแล้วจ้ะอันนี้ที่เห็นมันบ่เกลี้ยงเพราะว่าใบตัดของรถตัดมันบ่คมปานใดน่ะแม่จ้ะ
ครับ
มันก็เลยตัดออกบ่หมด
จังที่เราตัดไปแล้วจั่งซี้มันสิขึ้นอีกบ่ครับต่อสองจั่งซี้
ขึ้นจ้ะแต่ว่าคันอยากให้ได้ผลผลิตหลายมันต้องได้มีใบตัดที่มันคล้ายๆว่าเกลี้ยงๆน่ะแม่จ้ะมันจะงอกมาแต่ใต้ดินแล้วมันสิใหญ่เร็วแล้วมันสิได้ปริมาณหลายจ้ะแต่ว่าคันแบบนี้คันเฮาบ่แต่งมันมันก็จะใหญ่ช้าและได้ปริมาณน้อยแต่ว่ามันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายปีอยู่จ้ะ
ครับ ผม ครับนอกจากโซนนี้พี่ยกมีการปลูกหญ้าชนิดอื่นบ่ครับ
มีจ้านอกจากนั้นเนเปียนรกจักรพรรดิกับเนเปียปากช่องหนึ่งที่เฮาปลูกเพื่อหมักแล้วก็ให้เลี้ยงสัตว์เฮาก็สิปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีฟแล้วก็เนเปียแคะสามสายพันธุ์นี้เหมาะกับการกินสดจ้ะคันสิมาเฮ็ดเป็นยาหมักขายมันบ่ได้มันมีแต่ใบมันได้น้ำหนักน้อยแล้วมันก็เน่าเร็ว
ครับ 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 เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหญ้าชนิดอื่นกันเนาะครับเนาะครับผมโซนนี้เป็นโซนหยังครับพี่ยก
จ้ะ โซนนี้อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลจ้ะพวกนี้เฮาปลูกเพื่อ
หญ้าหวานอิสราเอล
แม่นจ้ะอันนี้ดร.สุกัญญาลีทองดีอาจารย์แปมจากมหาลัยสารคามเอาให้ปลูกจ้ะประมาณปี57
ครับผม
58อันนี้เฮาปลูกเพื่อสำหรับเฮาตอนนี้คือเฮาปลูกขายท่อนพันธุ์จ้ะแต่ว่าเฮาปลูกที่แรกเฮาก็ปลูกขายสดจ้ะคันนำมาแปรรูปความชื้นมันหลายมันเก็บได้บ่โดน
ครับ ครับ อันนี้คือสั้นอันนั้นคือยาวครับ
อันนี้เฮาเพิ่งตัดนะแม่จ้ะมันก็เลยเพิ่งงอกอันนั้นมันทันได้ตัดจ้ะซุ้มต้นสูงคือเฮาไว้แต่เป็นท่อนพันธุ์เฮาขายท่อนพันธุ์
อ๋อเพิ่งตัด ครับ จังผมบ่รู้เนาะอันปลูกเทื่อนึงนี่มันสิเก็บได้โดนปานใดครับ
ปลูกเทื่อนึงขันหลังปลูกเทื่อที่แรกประมาณ3เดือนจังสิได้ตัดเด้อจ้ะสายพันธุ์นี้มันขอมันทีกว่าหมู่
ครับ
จ้ะปลูกเทื่อเดียวเก็บเกี่ยวได้เป็น10ปีหลังปลูกเทื่อแรก3เดือนรอบต่อไปก็ประมาณ
อ๋อ ครับ
30-35 มื้อนี่แหละจ้ะ
คือซื้อไปปลูกนี่ก็ปลูกเทื่อเดียว
แม่นจ้ะ
ถ้าตัดอย่างเดียว
แม่นจ้ะคันดูแลดีอยู่ได้เป็น10ปีจ้ะ นี่แหละจ้ะสายพันธุ์นี้เขาสิแตกกอดีอันนี้พอดีควายมันหลุดมาแม่จ้ะนี่แหละพิสูจน์ว่ามันแซ่บจ้ะ
ครับ ถือกินมันเลย
ควายมันหลุดมามันกินหมด
ครับ
จ้ะกอมันสินี่แหละจ้ะแสงแดดสิส่องบ่ถึง พันธุ์นี้สารอาหารสิหลายกว่าหมู่เด้อจ้ะโปรตีน
ครับ
เขาอ่อนเขาอว
ครับผม
บสารอาหารเขามันหลาย สีเขามันก็สีเข้มจ้ะเหมาะกับการกินสดตัดให้กินสดๆเลยจ้ะบ่ต้องสับสายพันธุ์นี้เพราะว่าเขาอ่อนพิสูจน์ความแซ่บเด้อจ้ะเดี๋ยวสิหักให้เบิ่ง
ครับ ผม
กรอบอีหลี
มาเบิ่งใกล้ๆครับ
กินได้พร้อม
ก็สิ
ชิม
อ๋อก็สิกรอบๆจังหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะมันหวาน หวานคือแอ้ข้าวโพดเลยจ้ะ
อืม ครับแม่นสมชื่ออยู่ดอกครับสมชื่อกับหญ้าหวานอิสราเอล
กินได้ หญ้าหวานอิสราเอลจ้ะแซ่บอีหลีอันนี้เป็น
ครับ ปลูกมาโดนไหมครับ
แปลงนี่ปีกว่าๆจ้ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาปลูกไอ้เนเปียไทเขินซุปเปอร์ลีฟ
อืม
ระบาดดีมันยาวมันล่มเขาก็เลยลดพื้นที่ลงแต่ว่าสายพันธุ์นี้ข้อดีของเขาเด้อจ้ะเขาสิบ่ล่มเพราะว่าเขาบ่สูงคือสายพันธุ์อื่นแต่ว่าสายพันธุ์อื่นเขาสูงเขาสิล่ม
ครับ อืม ครับครับ ซึ่งมันก่อใหญ่เนาะมันก็สิล้มยากจักหน่อย
แม่นจ้ะอันนี้เนเปียแคะจ้ะ5แถวนี้เนเปียแคะเขาปลูกไว้ค่ะ
เนเปียแคะ
แม่นจ้ะ
ต่างจั่งใดครับกับเนเปียแบบนี้
เนเปียปากช่องนึงมาจ้ะเขาจะลำต้นเขาคืออ้อยใบเขาจะคืออ้อย
ครับ
แต่ว่าอันนี้เขาจะคล้ายๆหญ้าเลยจ้ะเพราะว่าเขาบ่สูงแล้วเขาสิเป็นพุ่มแต่ว่าข้อเสียของเขาคือคันปล่อยไว้โดนลำต้นเขามันสิแข็งมากจ้ะละโคนเขามันจะหลายมันจะเฮ็ดให้มันคัน
อืม แล้วข้อดีของเนเปียแคะคือหยังครับ
ข้อดีของเนเปียแค่คือตัดกินสดคือจังหญ้าหวานนี่นะจ้ะเขาสิใหญ่ไวกว่าหญ้าหวาน
อ๋อ แต่ว่าถ้าเอาไปแปรรูป
บ่เหมาะจ้ะ
บ่ดี
ความชื้นเขาหลายแล้วก็เขามีแต่ใบเขาบ่ได้น้ำหนัก
อืม ครับก็เหมาะสำหรับกินสดนะครับเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาใหญ่ไวกว่าหญ้าหวาน
ครับ
หญ้าหวานโปรตีนหลายสารอาหารหลายแต่กอดีแต่ว่าเขาใหญ่ช้ากว่าเนเปียแคะ
หญ้าหวานนี่เพิ่นขายกันจั่งใดครับ
ทุกสายพันธุ์หญ้าสดนี่ขายคือกันจ้ะ
ขายคือกันหมด
คันฤดูร้อนกับฤดูหนาวกับประมาณ4 5 6 มัดร้อยคันฤดูฝนกับ 8 มัด
อืม
10 มัดจ้ะ
ครับราคาส่ำกัน
แม่นจ้ะ
แต่คันเราไปแปรรูปจั่งซี้มันก็สิเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกบ่ครับ
คันแปรรูปคันขายเป็นหญ้าสับมันต้องเพิ่มราคาแพงกว่าพวกปากช่องจ้ะราคากับบ่ต่ำกว่า3
อืม
บาทแต่ว่ามันเสียเวลาแม่จ้ะ
ครับ ครับ
ต้นทุนเรื่องค่าแรงเอาไปแปรรูปมันจะสูงโพด
อืมก็เลยบ่นิยมกันเนาะมาโซนถัดไปครับโซนนี้คือโซนอิหยังครับ
จ้ะ นี่ อันนี้คือเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีฟจ้ะอันนี้เป็นสายพันธุ์ล่าสุดประมาณเกือบ 2 ปีที่แล้วเพิ่งได้มาดร.ธำรงศักดิ์พลบำรุงเอามาให้ปลูกจ้ะ
ครับ ข้อดีของสายพันธุ์นี้ครับ
ข้อดีของสายพันธุ์นี่สังเกตเบิ่งจ้ะมันสูงอันนี้ประมาณ2 เดือน2 เดือนคือข้อดีของเขาคือเขาใหญ่ไวจ้ะ
สูงไวอ๋อ
ใหญ่ไวกว่าทุกสายพันธุ์เขาจะอวบเขาจะอ่อน เปลือกเขาจ้ะ
ครับผม
เปลือกเขามันจะเขียวมันจะบ่คือสายพันธุ์อื่น
อืม
คือจังปากช่องกับนรกเปลือกเขามันจะขาวๆเป็นน้ำตาลมาจ้ะที่สำคัญคือใบเขาจะไม่ทิ้งใบเห็นไหมจ้ะ
ครับ ครับครับ
มันอายุโดนเขาก็บ่ทิ้งใบ
อืม ครับ
จากข้างล่างถึงข้างบนเขายังจะเขียวอยู่
ครับแม่นครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบเขาเนี่ยจ้ะ
ยาวบ่ครับ
ยาวใบเขาจะใหญ่แล้วเขาจะอ่อนแล้วเขาก็บ่มีแทบสิบ่มีขน
อืม
มันก็เลยบ่คันจ้ะ
ครับ
แล้วเบิ่งคอเขามันห่างอัตราการยืดตัวเขามันสูงกว่าทุกสายพันธุ์คือเขาใหญ่ไว
ครับ แล้ว อันนี้หญ้าประเภทนี้เอาไปเฮ็ดอิหยังครับ
ก็เหมาะกับการกินสดจ้ะ
กินสดเนาะ
คันเฮาสับก็คือสับให้กินเลยบ่แม่นว่าสับไปหมักไว้เพราะว่าคันเฮาเป็นเฮ็ดเป็นหญ้าหมักความชื้นหลายมันเป็นน้ำ
อืม ครับ ระหว่างหญ้าหวานกับอันนี้อันใดดีกว่ากันครับ
มันบ่กล้าตอบว่าอันใดดีกว่ากัน
หรือว่าแล้วแต่ประเภทการนำไปใช้
แม่นจ้าแล้วแต่ประเภทการนำไปใส่จ้ะ
อืม
มันก็ดีคนละอย่าง
ครับยกตัวอย่างข้อดีอันนี้ครับ
ข้อดีอันนี้ใหญ่ไวแต่กอดีทนแล้ง
ครับ ครับ อืม
ลำต้นอ่อน
ครับ
บ่มีขนใบหลาย
อืม
ตอบโจทย์เรื่องปริมาณแม่จ้ะการเติบโต
ครับครับแล้วนั่นก็คือ
หญ้าหวาน ก็คือตอบโจทย์เรื่องแตกกอดีสารอาหารหลายลำต้นอ่อน
ครับ
จ้ะ
ข้อดีต่างกัน
แม่นจ้ะเนเปียแคะก็คือเขาใหญ่ไวกว่าหญ้าหวานคันปากช่องกับนรกเขาดีคือเขาสามารถแปรรูปเก็บไว้ได้
อันนี้เวลาตัดก็คือเอารถตัดคือกันนี่บ่ครับ
เขาก็สามารถใช้รถตัดได้คือกันจ้ะคันเขาจะเฮ็ดคันเขาจะสับแต่ว่าสมมติอันนี้เขาปลูกไว้เพื่อขายท่อนพันธุ์จ้ะ
อ๋ออันนี้ก็สิเน้นไปทางการขายท่อนพันธุ์ครับ
ขายท่อนพันธุ์แม่นจ้ะ
คือหญ้านี่มันก็สามารถขายได้หลายแบบเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะหนึ่งคือขายสดขายสดก็คือนี่ตัดเป็นมัดแล้วก็ขาย
อย่างเช่นอิหยังแหน่ครับขายสดขายใบ อืม
สองปากช่องกับนรก
ครับ
ขายสดก็ได้สับมักแปรรูปก็ได้
ครับ
จ้ะและทั้ง5สายพันธุ์สามารถขายท่อนพันธุ์ได้หมดจ้ะเขาก็ทั้งปลูกขายก็ได้ปลูกเลี้ยงสัตว์ก็ได้
อืม ครับ
บางคนก็ปลูกเฮ็ดปุ๋ยพืชสดบางคนมีพื้นที่หลายๆก็ปลูกเฮ็ดเป็นพืชพลังงาน
ครับ พืชพลังงานคือจั่งใดครับ
เฮ็ดไฟฟ้าแม่จ้ะผลิตไฟฟ้า
เอาไปผลิตจั่งใดครับ
เพิ่นก็มีมันก็ต้องผ่านโรงงานแม่จ้ะเอาไป
อ๋อคือเอาหญ้าไป
แม่นจ้ะ
ผลิตนี่บ่อ๋อครับครับ
เป็นวัตถุดิบของการเฮ็ดไฟฟ้า
ครับผมเดี๋ยวเราสิย่างไปเรื่อยๆนะครับไปเบิ่งในสวนของพี่หยกกันนะครับ
จ้ะ
แล้วหญ้าชนิดใดครับพี่หยกที่ในสวนเราขายดีที่สุด
ขายดีที่สุดคันเรื่องท่อนพันธุ์ก่อนที่จะมีเนเปียไทยเคลื่อนซุปเปอร์ลีฟก็คือหญ้าหวานขายดีที่สุดเลยจ้ะท่อนพันธุ์แม่นจ้ะขายทั้งเมืองไทยทั้งประเทศลาวเพิ่นก็มักแต่ก่อนบ่มีโควิดก็คือบางคนเพิ่นก็ข้ามมาเอาจังซี่แม่จ้ะ
ครับ หญ้าหวานเนาะครับอืม ครับครับ
บางคนเฮาก็ไปส่งอยู่ฝั่งข้ามแดน
แล้วรองจากนั้นล่ะครับ
รองจากหญ้าหวานก็สิเป็นปากช่องหนึ่งกับนรกจ้ะแต่ว่าวางประมาณเกือบปีมาครึ่งปีหลังมานี่คนเริ่มรู้จักเนเปียไทยเคลื่อนซุปเปอร์ลีฟหลายขึ้น คนก็เลยกำลังสนใจเนเปียไทยเคลื่อนซุปเปอร์ลีฟจ้ะ
ก็เลยมาเล่นอันนี้แทน ครับ จั่งอันนี้สิตัดช่วงไหนนี่ครับ
อันนี้ก็คือก็สามารถตัดได้เลยจ้ะแปลงนี้เอาไว้ถ้าเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์
กอหนึ่งหรือว่าต้นหนึ่งนี่มันสิ
ก่อหนึ่งต้นหนึ่งได้จักท่อนที่จ้ะ
ได้จัก แม่นครับ
อันนี้แล้วสิหัก อันนี้หญ้าหวานเขาสิอ่อนจ้ะ แม่นจักเสือเขาก็หักได้ คันอันประมาณนี้ก็สินี่จ้ะประมาณท่อนหนึ่ง20 เซน อันนี้ก็สิได้ 2ท่อน
อืม บ่ได้ตัดเป็นปล้องคือจั่งอันนั้นเดะติ
จ้ะก็ท่อนละ1 บาทก็สิได้ประมาณ 2 บาทแต่ว่าก่อหนึ่งมันมีหลายลำ
ครับ
จ้ะมันก็ได้หลาย
ครับผม อืม แสดงว่าอยู่นี่ก็มีมูลค่าหมดเลยตั่วเนาะ
จ้ะไร่หนึ่งก็หลาย
ลูกค้าส่วนมากเพิ่นมาจากช่องทางใดครับ
ลูกค้าส่วนมากก็มือถึงมาจากเฟซมาจาก YouTube มาจากทั้งปากต่อปากคือจากการบอกต่อก็มีแม่จ้ะ
อืม ครับ
หลักๆก็โซเชียลล่ะจ้ะ
ส่วนมากก็สิซื้อไปปลูกเองอยู่บ้านจั่งซี้เนาะครับถ้าเป็นทนทางไกลเนาะ
แม่น จ้ะหลักๆก็คือประมาณ 90% ล่ะจ้ะซื้อไปปลูกเอง
ครับ
อีกแค่ประมาณ 10% ที่ซื้อไปขายต่อหรือว่าซื้อไปส่งต่อจังซี่แม่จ้ะ
อืมพี่ยกครับเป็นมาจั่งใดคือได้มาปลูกหญ้าครับ
จ้ะตอนเฮาปลูกที่แรกเฮาก็ตั้งแต่ปีประมาณ49ล่ะจ้ะพ่อเราไปเอาพันธุ์นำมานำพี่น้องจ้ะพี่น้องเพิ่นไปตลาดงัวแล้วเพิ่นเห็นทางพุ่นเขาเจ้าปลูกหญ้าเลี้ยงงัวน่ะเราก็เลยมาปลูกพ่อเราก็เลยไปขอซื้อพันธุ์มา
ครับ ครับ
ซื้อพันธุ์มาปลูกที่แรกเฮาก็ปลูกแค่2งานจ้ะปลูกที่แรกคือพันธุ์เนเปียแคะ
โซนใดครับที่แรกที่เป็น
โซนแรกนู่นจ้ะ
พู้นอยู่ไกลพู้นบ่
เฮามีพื้นที่ที่ติดกับบ่อโรงงานเลย
อ๋อครับครับ
จ้ะแต่ก่อนแถวนี้เฮาปลูกมันจ้ะ
หม้องนี้คือเป็นป่ามัน
แม่นจ้ะแต่ก่อนข้างเฮือนเฮาเป็นป่ามันเพราะว่ามันไกลบ่อน้ำแต่ก่อนเฮาสิปลูกแต่อยู่ข้างบ่อน้ำจ้ะปลูกแค่ 2งานบัดทีนี้พอฮอดยามเก็บเกี่ยวมีคนมาขอซื้อจ้ะก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นเอ๊ะหญ้าก็ขายได้ก็เลยค่อยๆขยายพื้นที่ออกมา
ครับ อืม อ๋อ
ตอนนี้ก็คือมันเต็มของเฮาหมดแล้วจ้ะชุมชนเฮาก็ประมาณ1,000 ไร่ แต่ก่อนพี่ก็ทำงานก่อนสิได้มาเฮ็ดเกษตรแต่ก่อนพี่ก็เคยรับราชการ
เฮ็ดอิหยังครับราชการด้านใดครับ
ตอนแรกก็ไปบรรจุอยู่ไอ้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอยู่มอเกษตรจ้ะก็เฮ็ดอยู่ 3 ปีครึ่งก็เลยโอนมาอยู่แขวงการทางกาฬสินธุ์เฮาบัดนี้พอเรียนจบก็เลยตอนนั้นก็คือความเป็นอยู่มันอัตคัดขัดสน
อ๋อ ครับ ครับ
เงินเดือนมันบ่พอกับภาระก็เลยลาออกไปไต้หวัน6
ครับผม
ปีจ้ะก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
เฮ็ดงานต่างประเทศ
จ้ะกลับมาตอน51แล้วจ้ะเฮาโชคดีคือเฮามีน้ำกับเฮามีที่
ครับผม
มันเป็นต้นทุนที่คนอื่นบ่มีแต่ว่าเฮามีแม่จ้ะเฮาก็เลยค่อยๆเฮ็ดมาแต่ก่อนตลาดก็คือก็มันก็บ่คือมันบ่ไวคือทุกมื้อนี้จ้ะ
ครับ
ก็คือเฮาต้องได้ไปติดต่อลูกค้าโดยตรง
ซุมื้อนี้ลูกค้ามาติดต่อแล้ว
กับลูกค้า แม่นจ้ะแล้วก็คือปากต่อปากแต่ก่อนมันก็เลยค่อยๆได้ขยายพื้นที่ไป
เริ่มปลูกหญ้าปีใดนะครับ
เริ่มปลูกหญ้าประมาณ4950จ้ะตอนนั้นพี่อยู่เมืองนอกอยู่
ครับครับ
พี่กลับมาหาหนึ่งจ้ะก็ได้มาซอยกันขยายแต่ก่อนปลูกแค่นี้ไปแค่ขายสดบัดนี้ปี55พืชปศุสัตว์พืชอาหารสัตว์เอาพันธุ์ปากช่องนึงมาให้ปลูกก็เลยเริ่มแปรรูปเพิ่นมาสอนแปรรูป
ครับ ครับ
ตลาดจากแค่หญ้าสดหญ้าสดมันสิเก็บได้แค่ 2-3 มื้อ
ครับ
บัดพอเฮ็ดแปรรูปมันเก็บได้เป็นเดือน2 เดือนก็เลยมันตลาดมันเลยกว้างขึ้นนะจ๊ะขยายพื้นที่จากแค่ในจังหวัดเฮาเป็นจังหวัดข้างๆเฮา
ครับ ครับจากมื้อนั้นที่ทดลองปลูกบ่กี่ไร่ปัจจุบันนี่มีจักไร่ครับที่ปลูกหญ้านี่
ตอนนี้เต็ม พื้นที่เฮาก็ประมาณ80จ้ะแต่ก่อนก็เฮาก็เฮ็ดเป็นร้อยอยู่แต่ว่าเฮาแบ่งพี่น้องเฮ็ดนำก็เลยเหลือ 80แต่
ครับก็เคยเฮ็ดสูงสุดก็คือเกือบร้อยพู้นแหล้วเนาะครับเนาะ
เต็ม จ้ะแต่ว่าชุมชนเฮาจากแต่ก่อนก็ปลูกแค่100กว่าไร่ตอนนี้ก็คือเป็นพันกว่าไร่แล้วจ้ะ
อ๋อหมายความว่าในละแวกหมู่บ้านเนี่ย
จ้ะแต่ก่อนก็คือมีแต่พี่แต่น้องเฮาเฮ็ดแม่นจ้ะแต่ว่าตอนนี้คือคนทางอื่นที่เพิ่นมีที่หรือว่าคนแถวนี้หาเช่าที่ที่เขาเจ้ามีที่แถวนี้
รวมทั้งหมดแล้วก็เป็นพัน อ๋อ ครับ
ก็คือเฮ็ดหญ้าหมดจ้ะ
การที่เรามาปลูกหญ้าที่สมมุติเอาไปปลูกทางอื่นการเติบโตมันดีคือกันบ่ครับ
มันขึ้นกับสภาพดินกับน้ำนำจ้ะกับการดูแลรักษาคันของเฮาคือหนึ่งเฮาโชคดีเฮาได้น้ำจากโรงงาน
ครับ ครับ
มันสิมีปุ๋ยในตัวมันเฮ็ดให้มันใหญ่ไวแต่ว่าคันอยู่ไปอยู่หม้องอื่นก็คือต้องได้บำรุงก็คือใส่มูลสัตว์นะจ้ะหรือว่าใส่ปุ๋ยนำแต่ว่าของเฮาคือประหยัดตรงนี้ไปเลยก็สามารถงามเหมือนกันจ้ะเวลาขี่ผ่านเขาบ่ได้เพิ่นดูแลแม่จ้ะ
ครับ ครับ ครับ
คันเพิ่นเอาขี้งัวขี้ควายปุ๋ยใส่ก็งามคือกันกับเฮานี่ล่ะจ้ะบางคนงามกว่าเฮาอีกบางคนเอาขี้หมูใส่งามกว่าเฮาอีก
ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเจ้าของแล้วนะครับแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
หลักสำคัญคือคันเฮารักษาดีมันเก็บได้เกี่ยวได้เป็น10 ปีพุ่นล่ะจ้ะนี่คือข้อดีที่มันชนะพืชอย่างอื่นเพราะว่าพืชอย่างอื่นต้องปลูกใหม่
ครับ ครับผม อันนี้เป็นโซนหยังครับนี่
อันนี้เป็นหม่องบรรจุภัณฑ์เฮ็ดหญ้าหมักจ้ะแต่ว่ารถนี่เอามาให้งัวจ้ะ
อันนี้คือให้ในคอกเขาเนี่ยเนาะ
ให้งัวแม่นจ้ะ
อืม
อันนี้ซุ่มเวลาเฮ็ดหญ้าหมักเขาก็ตัดมาแบบนี้แหละจ้ะตัดมาสดๆแล้วก็มาใส่กระสอบ
ครับ คือได้ใส่อันนี้บ่ครับแม่นบ่
แม่นจ้ะเขาก็ลำเลียงแล้วก็เอาใส่ถุงแม่จ้ะแล้วต้องค่อยเอาไปเทให้มัน
จังบ่ได้ จังบ่ได้ยัดเองกันบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อครับครับ ครับตอนนี้ก็กำลังสิแพ็คหญ้านะครับ ตัดมาจากสวนมันก็สิละเอียดจั่งซี้เลยบ่ครับ
แม่นจ้ะเพราะว่ามันมีใบตัดแล้วก็พ่นออกมาเลย
อ๋อ ครับ หลังจากนั้นก็สิเอามา
แม่นจ้ะคันเฮาไปตัดมาหมักเฮาก็ใส่ถุงเลยจ้ะ
ครับ แล้วก็มีเครื่องดูดอากาศพร้อม
กรอกใส่ถุงแม่นจ้ะดูดอากาศออก
ถุงจั่งซี้ขายจั่งใดครับนี่
50 บาทจ้ะ30 โล
ครับ
มันสิมีถุงพลาสติกอยู่ข้างในจ้ะ
แล้วเพิ่นซื้อไปเฮ็ดอิหยังครับหญ้าแบบนี้
เพิ่นก็ไปเลี้ยงสัตว์จ้ะงัวเนื้องัวนมแพะแกะได้หมดควายก็ได้จ้ะ
ครับ จั่งซี้เก็บได้โดนปานใดครับ
อันนี้มันฤดูฝนน้ำความชื้นมันหลายอันนี้ก็บ่เกินเดือนหนึ่งจ้ะ
เดือนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อ๋อ หลายมื้ออยู่ตั่วซั้น
จ้ะนี่จ้ะมันเริ่มเพราะเฮาอันนี้ดูดอากาศออกมันก็สิหมักมันสิเป็นเริ่มเป็นเหลืองๆ
ครับ ถ้าบ่ดูดนี่มันสิ
มันก็สิเกิดการเน่าเสียเร็วแม่จ้ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีอากาศ
อืม
จ้ะมันก็สิเริ่มเหลือง
ครับผม
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวสิดูดให้เบิ่ง
นี่หญ้าสับนะครับ
มันสิหอมเบิ่งกลิ่นมันนี่จ้ะ มันสิมีกลิ่นหอมมันสิเริ่มหอม
อืม แม่นครับ
มันสิคือบักม่วงดองนะจ้ะ
ครับ ส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อหญ้าสับแบบนี้สิมาแต่ไสครับ
ก็มีทั้งจังหวัดเฮาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงจ้ะ
อ๋อ ครับ
ก็คือพวกงัวนมงัวเนื้อแพะแกะควาย
ครับ แต่ว่าขายเฉพาะในพื้นที่นี่ก็บ่พออยู่แล้วล่ะเนาะครับ
แม่นจ้ะมันก็คือแค่จังหวัดเฮากับแค่ใกล้ๆจ้ะไกลๆมันบ่มีสินค้าให้นี่แหละจ้ะมันก็จะค่อยนี่
<laughs> ครับ อ๋อ ต้องดูดให้หมดเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ดูดให้เหี่ยวเลย
จ้ะมันแบบนี้มันก็สิเป็นสุญญากาศแม่จ้ะมันแน่น
ครับ มัดจ้ะบัดนี้
จ้ะก็สิปิดปาก อันนี้เพื่อเฮาบ่ให้มันเกิดการถุงในมันชำรุดแม่จ้ะมันเวลาเฮาขนขึ้นขนลงเคลื่อนย้าย
ครับ อืม ครับผม
แต่ว่าคันมันเฮ็ดอยู่ในฟาร์มเพิ่นลางคนมันก็ใส่ถังกิ่งเอาแม่จ้ะมันจังได้ดม
ครับ อืม ครับผม อันนี้
จ้ะ
สายพันธุ์อิหยังนะครับนี่
อันนี้สายพันธุ์เนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีฟจ้ะ
อืม
สายพันธุ์นี้
อันที่ว่าสายพันธุ์ใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะสายพันธุ์ใหม่ที่ใหญ่ไวล่ะคือข้าวโพดลำต้นอ่อนแล้วเปลือกเขามันจะเขียวนี่นะจ้ะแล้วก็นำทิ้งใบ
อืม ครับอันนี้เราก็มา ตัด
อันนี้ตัดสับท่อนพันธุ์ขายจ้ะ
ครับ ขายจั่งใดครับอันนี้
อันนี้แต่ก่อนท่อนละ3 บาทจ้ะ
ครับ
ที่แรกๆ3 บาทต่อมาก็2 บาท
อืม
ตอนนี้ก็ลดราคาลงเหลือบาท50จ้ะแต่ว่าคันออนไลน์หลักหลายพันขึ้นก็ลดราคาอยู่จ้ะ
อืม ครับ อันนี้ป่องหนึ่งเนาะ
แต่ว่าสาย
ป่องหนึ่งก็คือ
สองตาจ้ะ
สองตา
แม่จ้ะท่อนหนึ่งสองตา
ครับ
จ้ะ สายพันธุ์นี้ขอเขามันห่างเพราะว่าอัตราการยืดตัวเขามันไว
อื ก็มาตัดจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะอันนี้คือสับขายจ้ะ
เอาไปส่ง ครับผมมาฟังนี่แหละครับ
อันนี้ในเปียนรกจักรพรรดิจ้ะอันนี้มันเหลือสับอันนี้ท่อนละบาทจ้ะ
ครับอันนี้นรกนะครับ
แม่นจ้ะนี่เปียนรกจักรพรรดิ เขาก็สับสองตาคือกันจ้ะ
ครับ แล้วซุมใบพวกนี้ล่ะครับเอาไปหยังครับ
ซุ้มใบก็เอาบดให้งัวบดให้งัวมันจ้ะปลายมันแต่ว่าคันใบแห้งเขาก็ลอกทิ่มจ้ะ
ครับ
บางคนเพิ่นก็มาเขาก็ดันไปไว้บางคนมันก็เกิดเฮ็ดเอง
ครับ
บางคนเพิ่นเอามาขอไปใส่ต้นไม้มันก็เป็นปุ๋ยจ้ะ จ้ะอันนี้คอกงัวจ้ะเพิ่นใกล้ได้เวลาเพิ่นกินหญ้าเพิ่นเห็น
อันนี้คือสายพันธุ์ใดครับงัวที่เราเลี้ยงอยู่นี่
อันนี้ตัวดำๆนี่ก็แองกัสจ้ะซึ่งมันก็สิเป็นชาโลเล่ผสมชาโลเล่กับบามันก็คือเนื้อ
ครับ อ๋อ เลี้ยงทั้งหมดจักตัวครับอยู่ในเฉพาะงัวเนี่ยครับ
เฉพาะงัวก็เกือบ60ตัวจ้ะ
60ตัว
จ้ะเพราะว่ามันก็คลอดน้ำ3ตัววางอาทิตย์วางหันจ้ะ
ครับ หญ้าที่ให้กินก็มาจากสวนของนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าคันหลายแบบนี้คือมันจะต้องใส่รถเฮาใส่เครื่องจักรนั่นล่ะจ้ะตัดมาให้มันกินคันเฮาให้มันกินแบบนี้แล้วจ้ะมันก็สิเกิดการสูญเสียคือมันสะบัดทิ่ม
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าคันเฮาสับให้มันกินมันสิกินได้ 100% เลย
ครับ ก็สิกินหมดทุกส่วนเนาะครับเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ก็เลยเป็นการสับ
แม่นจ้ะสับคันเฮาสับให้กินคือเฮาตัดแค่ก่อสองก่อมันก่อใหญ่มันก็อิ่มได้หลายโตแม่จ้ะ
เราในส่วนของงัวนี่มาเริ่มเลี้ยงจริงจังในช่วงใดครับ
งัวเริ่มเลี้ยงหลายปี 2559 จ้ะ
อ๋อก็เลี้ยงที่หลังจากปลูกหญ้าอีกบ่ครับแม่นบ่
ตอนนั้นก็เลี้ยงแค่ 2-3 ตัวจ้ะมันบ่ได้มีเงินซื้อ
อ๋อ ครับ
บัดพอนี้
แบบไม่เฮ็ดจริงจังนี่คือหลังจาก
<laughs> ก็คือจ้ะก็คือเริ่มแบบว่าแปลงหญ้าเฮาหลายขึ้นแล้วเฮาก็คืออาศัยธ.ก.ส.แม่จ้ะเพราะว่าแต่ก่อนคันบ่มีช่องทางว่าเพิ่นสิได้เงินคืนมันก็ไอ้เงินทุนหมุนเวียนก็หายากจักหน่อยแม่จ้ะเพราะเพิ่นเห็นช่องทางว่ามันเป็นสิ่งที่เกื้อกันเพิ่นก็พร้อมที่จะส่งเสริม
ครับ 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 จังคอกนี่ประมาณจักตัวครับคอกนี่
คอกนี้1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ12ตัวจ้ะ
12ตัว แล้วฝั่งนี่ล่ะครับเห็นมีฝั่งนี้เนาะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้อีหยังนี่ครับ
บามันแดงหลายจ้ะฝั่งนี้
ประมาณผสมบ่ครับหรือของแท้นี่หรือร้อย
1 2 มันมีของแท้นำก็มีจ้ะแล้วก็ผสมนำก็มีแต่ว่าฝั่งนี้มันสิเลือดสูงกว่าฝั่งนี้จ้ะ
อ๋อของแท้ก็มี ครับ ครับก็สิเกรดดีกว่านะครับเนาะ
ฝั่งนี้ 1 2 แม่นจ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็ประมาณ13 14ตัว
ครับแล้วก็โซนพุ่นอีก
จ้ะ
ปีหนึ่งนี่ออกลูกมานี่แบบจักตัวครับ
ก็หลายตัวอยู่จ้ะแม่พันธุ์ก็
ครับ
20กว่าตัวเกือบ30 ตัวจ้ะ
แม่พันธุ์20 กว่าตัว
จ้ะ เพราะว่าลางเทื่อก็ขายไปนำแม่จ้ะก็คือแต่ว่าหลักๆก็บ่ต่ำกว่า20
ครับ แสดงว่าปีหนึ่งนี่20กว่าตัวนี่ฮอดบ่ครับ
ก็สิคลอดประมาณเกือบ20ตัวอยู่จ้ะ
ขายออกไปนำนะครับเนาะ
ก็ขายไปนำจ้ะ
ขายนี่เพิ่นมารับเลยบ่ครับ
ก็แม่จ้ะส่วนมากก็ลูกค้าซื้อหญ้าเฮาล่ะจ้ะบางคนเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อันนี้เพิ่นก็ซื้อไปเลี้ยงต่อ
ครับ
จ้ะ
ซื้อหญ้าแถมงัวตอนนี้ <laughs>
จ้ะเพราะว่าลางคนก็เพิ่นเห็นโตผู้มันอันนี้เพิ่นก็ซื้อไปขุนต่อจั่งซี้น่ะแหมจ้ะเพราะว่ามันก็บ่ได้มีหลายโตน่ะแหมจ้ะปีหนึ่งก็แค่10กว่าโต20กว่าโตจั่งซี้
อืมครับ ครับ แสดงว่านอกจากอาชีพปลูกหญ้าครับเป็นคนเลี้ยงงัว
รายได้รายวันจ้ะก็คือมันก็เป็นสิ่งที่มันไปนำกันได้อยู่แล้วน่ะแหมจ้ะควบคู่กัน
ครับ ไปนำกันได้นะครับ เป็นธุรกิจคู่กันอยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะกับตอนนี้มันก็เราก็เลี้ยงควายนำ
ครับจักโตครับตอนนี้
จ้ะ ควาย7ตัวจ้ะ
อืม
แต่ว่ามันหั้นบ่แม่นว่าอันราคาแพงหลักล้านหลักหลายแสนแหมจ้ะของเราหลักหลายๆหมื่น
จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้มื้อที่กลับมาจากไต้หวันเห็นบ่ครับ
จ้ะ
จนมาฮอดปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปจั่งใดครับชีวิต
ชีวิตก็คือดีขึ้นนั่นล่ะจ้ะดีขึ้นในแบบว่าเราได้เฮ็ดเวียกได้เฮ็ดอิหยังอยู่ในพื้นที่เรากับครอบครัวเรากับพี่กับน้องเราได้เกิดการพึ่งพาอาศัยกันทั้งครอบครัวเราทั้งในชุมชนเราแหมจ้ะที่แรกเขาเจ้าก็ว่ามันเป็นบ้าติเรียนมาเฮ็ดอิหยังบ่ไปหางานเฮ็ดการก็เลยว่าเราก็คิดว่าหนึ่งเรามีที่ซึ่งที่มันก็หลายพอสมควร
ครับ
แล้วเราก็มีน้ำซึ่งต้นทุนแบบนี้คนอื่นบ่มีคือเราน่ะแหมจ้ะมันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่ให้มันสามารถเลี้ยงเราได้แล้วเราบ่ต้องไปลำบากอยู่หม้องอื่นเฮ็ดงานอยู่หม้องอื่นน่ะแหมจ้ะคือเราเป็นนายเจ้าของอีกอย่างหนึ่งก็คือเราขายหญ้านี่ก็คนอาจจะมองว่าแค่หญ้าแต่ว่าหญ้านี่คนขายเป็นผู้กำหนดราคาแหมจ้ะมันบ่แม่นว่าคือข้าวเราไปขายโรงงานเป็นคน
ครับ อืม ครับ อืม ครับแม่นๆๆ
แม่นจ้ะโรงสีกำหนดราคาแต่ว่าอันนี้คือเราเป็นคนกำหนดราคาคันเราบ่อยากขายเรามาเลี้ยงสัตว์ก็ได้จั่งซี้แหมจ้ะมันก็เฮ็ดได้หลายอย่างซึ่งมันก็บ่ได้เกิดการสูญเสียมันบ่ได้ถิ้มมันก็สามารถสร้างเป็นเงินให้เราได้คือเก่าแหมจ้ะ
ครับ อืม ครับ เปลี่ยนชีวิตไปเลยนะครับเนาะจากจุดเริ่มต้นมาเลี้ยงหญ้าจนฮอดปัจจุบันนะครับ
จ้ะ
สมมุติมีคนอยากมาเยี่ยมสามารถมาเยี่ยมได้อยู่ไสครับ
ไอ้เบิ่ง GPS มาก็ได้เลยจ้ะหยกฟาร์มกาฬสินธุ์จ้ะบ้านเลขที่16หมู่ที่8ตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
แล้วสมมุติลูกค้าอยากมาซื้อหญ้าสามารถติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ช่องทางโทรมาเลยก็ได้จ้ะ0844096115หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้จ้ะหรือว่า เฟซบุ๊ค อรณีสำราญรื่นจ้ะหรือว่าเพจหยกฟาร์มดินแดนหญ้าอาหารสัตว์จ้ะ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หยกนะครับที่พาย่างชมแปลงหญ้ากับย่างชมฟาร์มงัวนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ